นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืน ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้ ท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนรายการของเราได้ด้วยเงินสกุลที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นก็คือ Bitcoin ผ่าน Bitcoin Lightning คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ และอย่าลืมกดติดตามเราในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่ผมขึ้นเอาไว้ด้านล่าง ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังเป็นคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาศึกษา Bitcoin แล้วยังไม่เคยได้ยินคำว่า Bitcoin Strtategic Reserve เนี่ย ท่านผู้ฟังอาจจะต้องเงี่ยหูฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ฟังที่รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรเนี่ยก็ต้องฟังเหมือนกัน นะเพราะว่า เรากำลังจะมาวิเคราะห์ต่อครับว่า ไอ้ Strategic Reserve ที่จะใช้ Bitcoin เป็นทุนสำรองเนี่ย มันจะผ่านเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้กฎหมายตัวนี้อยู่ในขั้นตอนไหน มีอุปสรรคอะไรบ้างที่กฎหมายตัวนี้ต้องเจอนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ผมก็จะบอกอย่างนี้ว่า กฎหมายตัวนี้ ถ้ามันผ่านเมื่อไหร่ หนึ่งซาโตชิ ต่อหนึ่งดอลลาร์ ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ เพราะฉะนั้น คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ให้ได้ว่ากฎหมายตัวนี้จะผ่านเมื่อไหร่เพราะนั่นคือโอกาสเดียวที่คุณจะ front run รัฐบาล คุณจะตัดหน้ารัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วช่วงเวลาแบบนี้อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานเท่าไหร่นัก วันนี้ครับผมจะมาพูดคุยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของมันวิธีการร่างกฎหมายการผ่านสภาจะผ่านเมื่อไหร่ ขั้นตอนเป็นอย่างไร ขั้นตอนเป็นอย่างไรนะ ก็จะคุยให้ฟังในคลิปนี้นี่แหละนะครับดังนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึง ทำสมาธิให้ดีๆทำใจให้ดีๆแล้วไปรับชมกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นนะครับหนังสือ อีบุ๊กที่ผมกำลังเขียนก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะที่ชื่อว่าโอกาสในระบบการเงินที่บิดเบี้ยว ติดตามเงื่อนไขการแจกได้เร็วๆนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่ง กดไว้ด้วยนะครับเพราะ วันไหนที่ผมประกาศคุณจะได้ไม่พลาด นะ Disclaimer ก่อนนะครับอันนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์ให้เห็นแนวทางที่จะเป็นไปได้เท่านั้น นะใครที่เก่งการเมืองอเมริกาคุณสามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะ อาจจะมีบางกลไกที่ผมอาจจะนึกไม่ถึงแต่มันสามารถทำได้เช่นกันนะ คุณสามารถมา คอมเมนต์ได้ว่าเออผมพลาดอะไรไปนะ จะได้เป็นการเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางการผ่านร่างกฎหมาย ซึ่งไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็น ร่างบิตคอยน์หรือร่างอะไรนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงร่างกฎหมายตัวหนึ่ง นะ ในอเมริกาเนี่ย การเสนอร่างกฎหมายสามารถเสนอได้ทั้งสภาบนและสภาล่าง เป็นผู้พิจารณาก่อน นะ คือพูดง่ายคือมันไม่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเสนอผ่านทางสสก่อนนะ มันจะเป็นสวเสนอก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสวเสนอก่อนคุณก็ต้องไปตั้งกรรมาธิการมา ศึกษาแล้วก็โหวตกัน ในวุฒิสภาก่อนให้มันผ่านก่อน ถ้ากฎหมายผ่านคุณถึงจะผ่านไปที่สสให้พิจารณาแล้วก็ ให้โหวตกันนะครับถ้าผ่าน นะครับถึงจะเป็นประธานาธิบดีเซ็น นะฮะในกรณีของร่างกฎหมาย Bitcoin เนี่ยคนที่เสนอก็คือซินเทียลูมิสซึ่งมาจากฝั่งริพับลิกันและก็เป็นสวนะครับดังนั้น ฝั่งของวุฒิสภาก็ต้องเป็นคนใช้ตัวคณะกรรมาธิการ ในการ พิจารณาในการศึกษาแล้วก็คณะกรรมาธิการก็จะลงคะแนนเสียงโหวตกันก่อน นะครับ ถ้ากรรมาธิการโหวตไม่ผ่านก็กฎหมายก็ตีตกไปจบอยู่แค่กรรมาธิการแต่ถ้าโหวตผ่าน นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ ตัวสภาบนแล้วนะสภาบนก็จะโหวตนะ ถ้าโหวตผ่านก็ถึงไปสภาล่างแล้วก็ไปไปประธานาธิบดีเซ็น ซึ่งประธานาธิบดีอาจจะไม่เซ็นให้ก็ได้อาจจะใช้สิทธิวีโต้ก็ได้นะครับ อันนี้คือหลักการของการผ่านร่างกฎหมายในอเมริกาเป็นแบบนี้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจการเมืองอเมริกาก็ ให้เข้าใจไว้ว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้ไอ้ตัว Bitcoin Act เนี่ยนะครับ S เขาชื่ออะไร เอส บี สี่เก้าสองหรือสักอย่างนะผมจำจำชื่อมันไม่ได้นะ หรือสี่เก้าหนึ่งสองอะไรประมาณนี้ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือตอนนี้พอซินเทียลูมิสเสนอเข้าไปในคณะกรรมาธิการเนี่ย คณะกรรมาธิการพยายามที่จะเตะถ่วง เพราะคณะคณะกรรมาธิการฝั่งเดโมแครตเนี่ยมันเป็น นางอลิซาเบธวอร์เรน นะครับ คืออีนางเนี่ยอีนางอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยเป็นคนที่ anti Crypto มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้าคุณตามข่าวคุณจะรู้ว่า มันเป็นแบบจระเข้ขวางคลองตลอดนะอีนางเนี่ย ทีนี้ วอร์เรนเนี่ย นะก็ พยายามเตะถ่วงเช่นอะไรเช่นไม่เข้าประชุมเช่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอใช้วิธีการแบบนี้มันกลายเป็นว่า committee หรือว่าตัว คณะกรรมาธิการก็ไม่สามารถโหวตลงคะแนนเสียงได้ ทีนี้พอโหวตไม่ได้กฎหมายมันก็เข้าสู่สภาบนไม่ได้สักทีหนึ่ง แล้วตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณเก้าสิบกว่าวันไม่ใช่เก้าสิบวันกำลังจะครบเก้าสิบวันณวันที่ผมอัดเนี่ย นะ กำลังจะครบสามเดือนแล้วแต่กฎหมายก็ยังอยู่ในกรรมาธิการไม่มีการพิจารณาอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ ทำให้เราเห็นว่า กฎหมายตัวนี้อาจจะผ่านช้ากว่าที่เราคิดก็ได้ นะครับ แต่ถามว่าแล้วทางซินเทียลูมิสซึ่งเป็นเจ้าของร่างเนี่ย มีโอกาสที่จะไม่ต้องให้กรรมาธิการ พิจารณาไหม ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ โดยกลไกตัวแรกที่สามารถทำได้เขาเรียกว่า discharge petition โดย Cynthia Lummis เนี่ยจะต้องไปรวบรวมสวให้ได้ สิบหก สิบหก คนนะครับ ซึ่งการรวบรวมสวให้ได้ สิบหก คนเนี่ยสามารถทำได้เมื่อร่างตัวนี้มันอยู่ในกรรมาธิการเกินกว่า สามสิบ วันแล้ว แล้วมันยังไม่มีความคืบหน้านะครับ เขาสามารถไปรวบรวมเสียงสว สิบหก คนได้ เพื่อให้เอาร่างตัวนี้ขึ้นไปพิจารณาที่วุฒิสภา ซึ่งฝั่ง Republican ต้องการเสียง ห้าสิบเอ็ด เสียงเพื่อโหวตให้ผ่านนะ ก็คือพูดง่ายพอได้ สิบหก เสียงแล้วเอาขึ้นวุฒิสภา วุฒิสภาทำยังไงก็ได้ให้เกิน ห้าสิบเอ็ด เสียง ถือว่าโหวตผ่าน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยส่งร่างนี้ให้สภาล่างพิจารณา แล้วก็ให้ประธานาธิบดีเซ็นก็วนลูปเดิมนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำได้นะ ถ้าซินเทียลูมิสอยากจะทำและผมเชื่อว่าถ้าทำก็ผ่านด้วยนะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าทุกปีเนี่ยอเมริกาจะต้องมีการเสนอร่างกฎหมายเป็นคล้ายๆรัฐบัญญัติ ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือพระราชบัญญัติใช่ไหมผมใช้คำว่ารัฐบัญญัติแล้วกันเพราะว่าอเมริกามันไม่มีระบบกษัตริย์ใช่ป่ะคำว่าพระราชเนี่ยพระพระราชบัญญัติเนี่ยหมายถึงว่ากฎหมายที่บัญญัติโดยพระมหากษัตริย์นะครับแต่อเมริกาไม่มีเพราะฉะนั้นน่าจะใช้คำว่ารัฐบัญญัติมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเสนอรัฐบัญญัติที่เป็นในส่วนของงบประมาณประจำปีเนี่ยต้องเสนอทุกปีอยู่แล้ว แล้วแทนที่จะใช้ร่างกฎหมายตัว Bitcoin Act เนี่ยเสนอเข้าไปตรงๆ อาจจะเอาไปสอดไส้นะครับเขาเรียกว่าเป็น amendment หรือว่าเป็น section ของร่างกฎหมายงบประมาณอีกทีหนึ่งซึ่งทำได้เหมือนกันมันมันคล้ายๆว่าการเป็นการสอดไส้เข้าไป แล้ววิธีการที่จะใช้แบบนี้นะครับในการสอดไส้เข้าไปในร่างกฎหมายงบประมาณเนี่ยมันมีข้อดีมากกว่า ถามว่ามันดีมากกว่าอย่างไง เพราะว่าถ้าเป็นตัวการพิจารณาแบบปกติเนี่ยกรรมาธิการสามารถเตะถ่วงไปได้เรื่อยๆ ไม่มีเวลาไม่มีไม่มีเวลาจำกัดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการสอดไส้เข้าไปในรัฐบัญญัติที่เป็นงบประมาณเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดอยู่ ต้องต้องส่งอ่ะต้องส่งให้พิจารณา เพราะว่าคุณเตะถ่วงไม่ได้ ไม่งั้น government shutdown นะอ่า government shutdown เป็นภาษาไทยก็คืออะไรอ่ะรัฐไม่สามารถมีเงินเอามาจ่ายให้ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐได้อย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีเงินคือสภาไม่ผ่านงบอะนะครับ ถ้าสภาไม่ผ่านงบนี่ก็จบเลยนะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นฝั่งเดโมแครตหรือฝั่งริพับลิกันเนี่ยคุณจะต้องผลักดันร่างกฎหมายตัวนี้ให้ผ่านจนได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมบอกให้ government shutdown ที่อเมริกาจะไม่มีวันเกิดขึ้นนะครับ เพราะทุกคนรู้ดีว่าถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ทุกอย่างจะพังหมดนะครับ ดังนั้นมีความเป็นไปได้ที่กฎหมายตัวนี้อาจจะเข้าไปเสนอในตัวของ เขาเรียกว่าเป็นภาคผนวกของไอ้ตัวกฎหมายงบประมาณ ทำได้เหมือนกัน นะแต่ก็ ประชาชนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยสอดไส้หรือเปล่าอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าประชาชนส่วนใหญ่ มองเห็นว่ากฎหมายตัวนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะครับ ทีนี้วิเคราะห์กันนะมาวิเคราะห์ ถามว่าแล้วทำไมซินเทียลูมิสถึงไม่ใช้กลไก ในการที่จะรวบรวม สิบหก เสียงและเสนอไปยังวุฒิสภาเลย ประเด็นแรกก็คือว่ามันยังมีกฎหมายอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับวงการคริปโตไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับ stable coin หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขายังต้องการเสียงฝั่งเดโมแครตอยู่ นะคือพูดง่ายคือ ถ้าคุณเป็นนักการเมืองอ่ะมันก็เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ ต่อหน้าเนี่ยเขาอาจจะทะเลาะกันนักการเมืองเนี่ยนะ ต่อหน้าทะเลาะกันแต่เบื้องหลังเนี่ยเขามีการดีลกันอยู่ เช่นอะไร เช่น เดโมแครตอยากได้งบประมาณตัวนี้ นะครับอาจจะได้อยากจะได้งบประมาณไปพัฒนารัฐของตัวเองอย่างเงี้ย เขาอาจจะต้องการเสียงฝั่งริพับลิกันในการที่จะโหวตสนับสนุน เพราะฉะนั้นมันถึงเกิดการคุยระหว่างกันแล้ว ในระบบการเมืองเนี่ยมันก็จะมี วิปใช่ไหมครับมันจะมีวิปฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล วิปเนี่ยจะเป็นคนเข้าไปเจรจาเขาจะรู้เลยว่าจุดอ่อนแต่ละคนต้องการอะไร นะแล้วเขาก็จะเสนอว่าเฮ้ยคุณโหวตให้กฎหมายนี้ผ่านนะแล้วเดี๋ยวผมจะเสนอผลตอบแทนแบบนี้แบบนี้ให้กับคุณอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นการทำงานของ ตัวของสภาในอเมริกาแล้วก็วิปเนี่ยจะเป็น จะเป็นตัวที่คอยเอาไว้ประสานเสียง นะครับ ซึ่งถ้าดูทางฝั่งของ Republican เนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า เสียงส่วนใหญ่ของ Republican มันเอ็นเอียงมาทางคริปโตมาทาง Bitcoin หมดแล้ว นะฮะ ฝั่งเดโมแครตเนี่ยจะมีเสียงแตกอยู่บ้างจะมีฝั่งที่เป็นแบบว่าเป็นแบบกลางๆก็มี นะเดโมแครตจะเป็นกลางๆก็มีจะเป็นฝั่งที่ anti Crypto ก็มี นะครับฝั่งสนับสนุนก็พอมีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าฝั่งริพับลิกันเนี่ยจะค่อนข้างมาชัดเจน ว่าสนับสนุน Bitcoin นะครับ ทีนี้ ซินเทียลูมิสเนี่ย ในเมื่อในเมื่อ ตอนนี้ริพับลิกันมีเสียงในวุฒิสภาถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบ ห้าสิบสามเสียงมั้ง นะครับ เขาก็สามารถใช้กลไก ดึงกฎหมายตัวนี้ออกมาจากกรรมาธิการแล้วเสนอผ่านสภาสูงได้เลย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าเขาคิดว่ายังจำเป็นที่จะต้อง รักษาความสัมพันธ์กับเดโมแครตอ่าเดโมแครตไว้อยู่นะ ในแบบบางร่างกฎหมายเออประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวที่สองก็คือ ถ้าจะทำเป็นตัว ร่างกฎหมายตัวรัฐบัญญัติงบประมาณเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน และมีโอกาส อันนี้ผมเชื่อว่า ถ้า เร็วสุดนะครับที่ Bitcoin กฎหมาย Bitcoin Strtategic Reserve จะผ่านเนี่ยอาจจะต้องผลักดันผ่านทางร่างกฎหมายงบประมาณประจำปี ซึ่งเป็นไปได้ นะครับตอนนี้ผมผมให้น้ำหนักแนวทางเนี้ยค่อนข้างเป็นไปได้มากที่สุด นะ แล้วก็จะมี ร่างกฎหมายอื่นๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีร่างกฎหมายตัวอื่นด้วยบางที ซินเทียลูมิสอาจจะไม่ได้รีบมากขนาดนั้นก็ได้ เขาอาจจะให้ร่างกฎหมายอื่นๆที่เขาต้องการให้มันผ่านไปก่อนเช่นร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับ stable coin อะไรแบบนี้ ซึ่ง ถ้า stable coin ผ่านนะครับก็เป็นประโยชน์กับสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน นะเขาอาจจะ ให้ความสำคัญกับกฎหมายตัวนั้นก่อน นะครับ ข้อสุดท้ายเลยก็คือ fundraising ครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะอาจจะไม่ได้คิดถึงเพราะว่าหน้าฉากของนักการเมืองเนี่ยคือการออกมาบอกว่าเฮ้ยเราจะโหวตสนับสนุนตัวนั้นเราสนับสนุนร่างกฎหมายนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ เบื้องหลังของไอ้การสนับสนุนนั้นเนี่ยมันมีทุนอีกทีนึง เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าทุนทางฝั่งเดโมแครต มีฝั่งที่ pro Crypto ไหมก็ต้องบอกว่ามันก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับ ก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะคือไม่ได้เยอะนี่ก็เป็นหลัก ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นร้อยล้านดอลลาร์เหมือนกันนะไม่ไม่เยอะเนี่ย นะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลาครับว่า ว่าฝั่ง ที่เป็น fundraising ของ Democrat เนี่ย จะเห็น potential ของ Bitcoin เร็วขนาดไหน เพราะว่าเข้าใจว่าฝั่งของ Democrat เนี่ยมันจะมีอย่างเช่นพวกอะไรนะพวก Big Tech ก็เป็นฝั่ง Microsoft ฝั่งอะไรพวกเนี้ย ฝั่ง Facebook เมื่อก่อนนะตอนนี้ไม่รู้ว่า Facebook ยังสนับสนุน Democrat อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าโดยละเอียดละเอียดเนี่ยผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มีกี่บริษัทที่เป็น fundraising ให้กับ Democrat แล้วสนับสนุนคริปโตแต่ผมเชื่อว่า ในอนาคตมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆที่เป็น fundraising ให้ Democrat แล้วเข้าใจคริปโตเข้าใจ Bitcoin มากขึ้นเพราะฉะนั้น fundraising พวกนี้จะต้องมากดดัน ให้ Democrat ต้องรีบผ่านตัวนี้โดยไม่เตะถ่วง นะครับซึ่งก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ฝั่ง Republican ว่าว่าวิปฝั่ง Republican เนี่ยจะสามารถไปโน้มน้าวไอ้พวกนายทุนพวกนี้ได้หรือเปล่า นะครับก็หวังว่าถ้า วิปหรือว่าคนใน Republican พวกอะไรนะพวก lobbyist อะไรพวกนี้มันเจ๋งจริงเนี่ยก็คงจะทำได้แหละ นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง นะฮะ อันนี้คือการวิเคราะห์ของผมนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าผมให้น้ำหนักว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะสอดไส้เข้าไปในร่างงบประมาณ แต่ถ้าไม่ทำเนี่ยก็อาจจะต้องรอ midterm election ไปเลย นะครับสองศูนย์สองหกอ่ะ นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จะใส่ไว้ใน playlist ที่ชื่อว่า Bitcoin News นะครับ ก็ไปดูกันได้ ก็จะมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ข่าวสารในวงการ Bitcoin เนี่ยไปอยู่ในนั้น แล้วก็จะวิเคราะห์กันอย่างละเอียดนะครับ โทษที โอเค ก่อนเข้าบทสรุปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปที่เราจะทำต่อๆไปนะฮะ คือร่างนี้อาจจะไม่ผ่านเร็วอย่างที่คิด หลายคนอาจจะคิดว่ามันคงจะผ่านแบบภายในปีสองปีนะครับ แต่ผมเชื่อได้เลยว่ามันจะมีแรงกดดันจากนายทุนฝั่งเดโมแครตอะที่สักวันหนึ่งเขาอาจจะเข้าใจบิตคอยน์ได้เร็วขึ้นนะถ้านายทุนกดดันเมื่อไหร่ ผมเชื่อได้เลยว่านั่นแหละจะเป็น movement ซึ่งเราก็หวังว่าวันนั้นเนี่ยจะมาแบบเร็วที่สุดนะครับ แต่หากวันนั้นมาถึงช้ากว่าที่เราคิดเนี่ยบางครั้งตัวร่างกฎหมายนี้อาจจะถูกผลักดันเข้าไปอยู่ในร่างกฎหมายรัฐบัญญัติงบประมาณประจำปี ซึ่งอันนี้อาจจะคาดหวังได้ว่าอาจจะเสร็จภายในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของ Executive Order ผมมองว่าทรัมป์ไม่น่าใช้ Executive Order ในการเก็บ Bitcoin นะเพราะว่ามันไม่ยั่งยืน แต่เดี๋ยวจะวิเคราะห์อย่างละเอียดอีกทีว่าถ้าผ่านเนี่ยตัว Executive Order อาจจะเข้ามาช่วยอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคลิปเฉพาะสมาชิกนะครับ ก็จะมีแรงกดดันจากเนี่ยแหละฝั่งนายทุนฝั่งอะไรเนี่ยเพราะว่าณวันนี้นะครับคนอเมริกันประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือ Bitcoin เป็น store of value แล้วนะครับคุณไม่สามารถเล่นตลกกับเงินเก็บของคนได้พูดอย่างนี้ดีกว่า ดังนั้นถ้ายังมีนักการเมืองสมองง่อยอย่างนางอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าเดโมแครตจะจะยังแบบสามารถ maintain เสียงตัวเองได้มากได้มากน้อยขนาดไหนอ่ะเออนะครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของผมแล้วกันนะซึ่งก็ใช้เวลาทำ research อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็รวบรวม scenario ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับหากคุณชอบนะหากคุณชื่นชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับก็สามารถสนับสนุนเราได้ผ่าน Bitcoin Lightning ที่ผมขึ้น คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะครับหรือคุณจะส่งเป็น Super Thanks มาก็ได้นะฮะหรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกตอนนี้เราเปิดสมาชิกแล้วนะครับเป็นสาม tier นะก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์พิเศษเฉพาะสำหรับสมาชิกเอาไว้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ว่าแต่ละ tier มีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ติดตามดูกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเราจะมีห้อง Discord เอาไว้คุยกันนะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้ผม ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟัง วันนี้อาจจะมีเสียงแทรกมานิดนึงนะครับพอดีว่ามันมีการ ซ่อมอะไรบางอย่างในห้องข้างๆที่ผมอยู่ โอเควันนี้ผมไปก่อนครับอย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวันวันละสามสิบนาทีเพื่อสุขภาพที่ดีครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ